สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูน้ำ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆทำการบ้านนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้คือหนังสือเล่มนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ด้านที่เป็นภาษาอังกฤษนะ ด้านที่เป็นภาษาอังกฤษ เตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเด็กๆ เปิดไปที่หน้า 20 นะคะ เปิดไปที่หน้า 20 ดูตัวเลขตรงนี้นะคะ 20 มี 2 กับ 0 เนาะ เปิดไปหน้านี้รอคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายวิธีการทำให้เด็กๆฟังทีละขั้นตอนนะคะ
สำหรับหน้านี้นะคะให้เด็กๆฝึกเขียนอักษรตัว P นะคะ ก็จะมี P พิมพ์ใหญ่แล้วก็ P พิมพ์เล็กนะคะ ตัว P ออกเสียงว่า P P ออกเสียงว่า P เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ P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  อีกรอบหนึ่งค่ะ P P หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆเขียนตัว P พิมพ์ใหญ่นะคะ วิธีการเขียนก็คือลากเส้นน้ำตกลงมาจากข้างบน2ช่องนะคะ จากนั้นโค้งหัวข้างบนให้เต็มช่องนะคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนตัว P พิมพ์ใหญ่เสร็จแล้ว ก็เขียนตัว P พิมพ์เล็กค่ะ วิธีการเขียนก็คือลากจากเส้นข้างลากจากช่องตรงกลางนะคะ ลงมาช่องข้างล่าง เรียกว่าเส้นน้ำตกค่ะ จากนั้นม้วนหัวให้เต็มช่องตรงกลางนะคะ ก็จะได้ตัว P พิมพ์เล็กค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆเติมอักษรที่หายไปแล้วก็ฝึกอ่านคำศัพท์ตามคุณครูค่ะคำศัพท์คำแรกนะคะ P N pan P N pan pan แปลว่ากระทะ เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ P N pan P N pan pan แปลว่ากระทะคำต่อไปค่ะ P N pen P N pen pen แปลว่าปากกา เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ P N pen P N pen pen แปลว่าปากกา P ot pot P ot pot pot แปลว่าหม้อ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ P ot pot P ot pot pot แปลว่าหม้อ P L A N plane P L A N plane plane แปลว่าเครื่องบิน เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ P L A N plane P L A N plane plane แปลว่าเครื่องบิน หลังจากที่เด็กๆฝึกอ่านคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเติมคำศัพท์ที่หายไปให้ครบทุกช่องนะคะ และเด็กๆก็ฝึกอ่านอัดคลิปส่งคุณครูนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย